น่ารักกันมากครับผม
ค่ะ
ให้ทักทายทุกคนก่อนเลยดีกว่าทั้งอยู่ที่นี่แล้วก็ดูออนไลน์ด้วยนะฮะนี่ทุกคนพยายามจะเข้ามาใกล้ที่สุดเท่าที่ทุกคนจะใกล้ได้เพื่อดูเราเลยครับ
ครับผมก็เอ่อสวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับที่ King Power ที่นี่นะครับแล้วก็ผู้ชมทางไลฟ์ด้วยนะครับ
ครับ เออเป็นยังไงตรุษจีนนี้เรามีอะไรพิเศษหรือว่าเราเป็นคนที่จะต้องเป็นบนบานศาลกล่าวอะไรไหมว่าปีนี้เราอยากให้การงานเป็นยังไงชีวิตเราเป็นยังไงความรักเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีไหมมีบนอะไรที่ไหนไหม
คนรอฟังเลยความรัก
คือถ้า
อืม
<laughs> คือถ้าจะบนเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คงบนขอให้เจอแฟนบ่อยมากขึ้นเลยกัน เพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยผมเดินทางบ่อยมากแล้วไม่ค่อยได้เจอแฟนๆชาวไทย
อ่า เออใช่ปีที่แล้วนี่เราไปต่างประเทศบ่อยมากเลย
ใช่ปีนี้ก็ขอให้เราได้เจอกันบ่อยๆนะครับ
พร้อมเจอเขาปะล่ะพร้อมเจอป่ะ
เป็น เป็นคำขอที่น่ารักมากๆ
โอ้ ครับ
รู้สึกว่าบรรยากาศในงานเป็นไงคะคุณเข้ามา
โอ้ยสวยมากเลยครับ แล้วก็ยิ่งใหญ่มากครับ แล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น tourist attraction อีกที่หนึ่งเลยที่ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่เดินทางมาเนี่ยก็อยากให้มาที่ที่นี่มากเลยครับ เพราะว่าโอ้เขาจัดธีมสวยงามมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆครับ
อืมยังมีโอกาสอยู่นะครับสิบสามวันสิบสามคืนนะครับใคร
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่พลาดวันนี้มาไม่ทันไม่เป็นไรนะฮะเราจะสามารถมากันได้อยู่อวยพรหน่อยอวยพรแฟนๆของเราตรุษจีนแล้วอยากให้เขามีชีวิตอย่างไรบ้างปีนี้
ได้เลยครับก็เอ่อตรุษจีนปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับผม แล้วก็ขอให้ฝากเนื้อฝากตัว King Power ด้วยนะครับ
น่ารักมาก วันนี้ใส่สีน้ำเงิน King Power มาด้วย
ใช่ เออแม่ถ้าคุณฝากงานขนาดนี้แล้วผมจะเอาอะไรกินแล้วครับวินครับ
ไปด้วยกันครับ
เออเออเอาไปด้วยกันได้ใช่ไหมฮะเออผลงานปีนี้มีอะไรให้เราติดตามบ้างเพราะปกติเห็นเราเดินทางเยอะมากเลยเรามีเวลาทำผลงานอะไรให้แฟนๆเขาหายแบบคิดถึงอะไรหรือเปล่าปีนี้
เอ่อ ปีนี้สิ่งที่ใกล้จะเข้ามาถึงมากที่สุดน่าจะเป็นคอนเสิร์ตแฟนคอนของวินนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ วันที่
อันนี้ มันบอกได้ยังอะวันที่ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงบอกได้ยัง
บอกได้เลยครับวันที่สิบเจ็ด
ครับ
นี้นะครับที่ไบเทคบางนานะครับ ใครว่างก็มาเจอกันเยอะๆนะครับ
สิบเจ็ด
อ๋อ
นี้นะคะห้ามพลาด
ใครไปบ้าง โอ้นี่ไปกันหมดเลยเหรอ จริงเหรอ โอ้ ดีใจแทนนะมีคนรักเราเยอะขนาดนี้รู้เปล่าใช่ไหมเนี่ยเพราะคนตามไปทุกงานเลยได้เห็นก็จะหน้าเดิมๆเจอกันเป็นประจำเลยใช่ไหม โรงเรียนอะไรก็ไม่ปงไม่ไปกันแล้ว ไปไปบ้างไปบ้างตามโอกาสใช่ไหม
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคเอาปรบมือกับน้องวินครับ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
โอเค มาถึงศิลปินคนสุดท้ายของเราครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาน่ารักมากและเขา lovely มาก
มากๆแล้วก็
ใช่